สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ ก็หาสาระดีๆมาฝากกันเช่นเดิมนะฮะ วันนี้ก็มาพูดเรื่องของการเลือกกินโปรไบโอติกนะครับ พูดยังอยู่ 3 หัวข้อนะฮะ ก็หัวข้อแรกคือโปรไบโอติกคืออะไร หัวข้อที่ 2 คือขั้นตอนการเลือกโปรไบโอติก ข้อที่ 3 ก็คือเราจำเป็นต้องกินไหมนะฮะ หัวข้อแรกนะฮะ โปรไบโอติกคืออะไรนะฮะ คือเชื้อจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะฮะ จุลินทรีย์เหล่านี้ได้รับการคัดเลือกแล้วนะฮะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เขาถึงเอามาให้เรากินเนาะ ก็คือมันจะไปตั้งรกรากอยู่ในลำไส้ใหญ่นะครับ เพื่อปรับสมดุลของจุลินทรีย์นะครับ ก็เอาเชื้อดีไปแทนเชื้อไม่ดีนะฮะ ไปไล่ที่เชื้อที่ไม่ดีนะครับ ก็พยายามไปเพิ่มเชื้อที่ดีในลำไส้ให้ดีขึ้นนะฮะ ส่วนเชื้อที่ไม่ดีก็พวกทำให้ท้องอืดท้องเสียสารก่อมะเร็ง หรือทำให้สารที่มีกลิ่นเหม็นนะฮะ ทำให้ลำไส้โดยรวมดีขึ้นนะฮะเพราะเชื้อดีไปอยู่มากขึ้นนะครับ ประโยชน์ทางอ้อมก็เช่นแบบอย่างที่เราเคยรู้นะฮะ สมองเราคือ สมองไม่ใช่สมองเราลำไส้เราคือสมองที่2นะครับก็จะทำเพราะว่าเป็นที่อยู่ของภูมิคุ้มกันมากมายครับ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นนะครับ หัวข้อที่2นะฮะขั้นตอนการเลือกโปรไบโอติกนะฮะขั้นตอนที่1ก็คือ ไปดูที่หน้าตู้แช่นะครับ ก็คุณถ้าเปิดตู้แช่ของซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าไปเนาะ ร้านสะดวกซื้ออะไรพวกเนี้ยถ้ามันเย็นกว่าบ้านคุณ หรือว่ามันเย็นพอๆกับตู้เย็นบ้านคุณเนี่ยก็ซื้อได้นะครับ เพราะจุลินทรีย์ชอบอากาศเย็นนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือดูชื่อของจุลินทรีย์นะฮะ ถ้าเป็น Streptococcus thermophilus Lactobacillus delbrueckii แล้วก็ Lactobacillus bulgaricus นะฮะ ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ทำโยเกิร์ตธรรมดา ไม่ได้จัดเป็นโปรไบโอติกนะฮะ ก็ไม่ต้องไปจำมันนะฮะ อันนี้บอกเฉยๆ ให้มองหาตัวที่ชื่อต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าเป็นโปรไบโอติกนะฮะ ก็คือ Bacterium bifido นะฮะ bifido คำพวกเนี้ย bifidobacterium นะฮะ จำประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า bifido นะฮะตระกูล bifido ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็แต่ชื่อที่มันซ้ำกับตัวที่ <coughs> ไม่ใช่เป็นโปรไบโอติกก็จะมี Lactobacillus casei นะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นโปรไบโอติก แล้วก็มีอะไรเนี่ย Lactobacillus acidophilus นะฮะ ก็มีประมาณ 4 ตัวเนาะ บ้านเรามีประมาณนี้นะฮะ แต่ต่างประเทศก็มีมากกว่านี้ แต่เราไม่ได้นำเข้าเชื้อมามั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ในต่างประเทศน่ะจะใส่ 1-3 ชนิดเลยนะใน ไอเนี่ยพวกนมเปรี้ยวพวก โยเกิร์ตนะฮะ แต่ประเทศเราใส่แค่ชนิดเดียวเนาะช่างมันขั้นตอนที่3นะถึงตรงนี้นะฮะก็ ต้องมาดู type ของคุณนะฮะว่าคุณเป็นคนประเภทท้องผูกหรือลำไส้ไวนะฮะ ถ้าคุณเป็นประเภทท้องผูกก็ควรกิน จุลินทรีย์ไอ้กลุ่มพวกไบฟิโดแบคทีเรียมนะฮะ animalis นะฮะ เพราะว่าช่วยย่นระยะเวลาลำไส้ก็คือทำให้ถ่ายเร็วมากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณเป็นกลุ่มลำไส้ไวถ่ายบ่อยอยู่แล้วนะฮะก็ต้องหลีกเลี่ยงให้ไกลเลยนะฮะ พวกโปรไบโอติกทั้งหลายนะฮะเพราะจะยิ่งทำให้คุณ ถ่ายเร็วขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งก็ไม่ควรนะฮะ รวมถึงโยเกิร์ตที่มีพรีไบโอติกนะฮะพรีไบโอติกก็คืออาหารของโปรไบโอติกเนาะ ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนปกติล่ะไม่ใช่ท้องผูกก็ไม่ได้ถ่ายไวอะไรคุณอยากลองกินดู คุณก็ลองกินได้นะฮะตัวที่มันมีประโยชน์ที่เป็นโปรไบโอติกนะ4ตัวที่กล่าวไปพวกบิฟิโดอะไรพวกนั้นนะฮะ ลองกินไปสัก 2-3 อาทิตย์นะฮะโดยกินวันละประมาณ 1-2 ถ้วยนะฮะทุกวัน เริ่มแรกท้องอาจจะรู้สึกปั่นป่วนหน่อยเพราะว่า จุลินทรีย์มันทำหน้าที่แบบมันกำลังไล่ที่นะฮะ เพื่อตั้งรกรากนะฮะหากไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะกินต่อไปนะฮะทุกวัน เป็นเวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับ ก็สำรวจตัวเองว่าสบายดีขึ้นไหมถ่ายดีขึ้นไหมนะฮะถ้าใช่ก็กินต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ เพราะการกินต้องกินแบบสม่ำเสมอนะฮะห้ามกินกินหยุดหยุดนะครับ เพราะว่า ถ้ากินกินหยุดหยุดมันจะไม่มีไอจุลินทรีย์ชนิดดีไปทดแทนตัวที่ถ่ายออกไปนะฮะ หากสำรวจแล้วกินแบบไม่พอใจก็เปลี่ยนได้นะครับหลังกินได้ 2-3 สัปดาห์ค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็ ขั้นที่4นะครับ ก็มาดูจำนวนเชื้อนะฮะหัวข้อนี้คือดูจำนวนเชื้อ ก็ถ้ามันข้างเขียนข้างขวดว่า 20,000 ล้านตัวนะฮะคุณก็ใส่0เข้าไป ก็มีประมาณ0ประมาณ10ตัวเนาะใส่0 0 0 0 0นะ ถ้ามี0มากกว่า10ตัวเป็นอันใช้ได้นะครับ ถ้ามียิ่งเยอะยิ่งดี11ตัวยิ่งดีนะฮะ เนื่องจากโปรไบโอติกมันต้องผ่านลำไส้เรามากมายนะทั้งน้ำกรดน้ำดีโอ้โหระหว่างทางทหารของเราตายไปเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ คำถามสุดท้ายนะหัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อที่3แล้วทุกคนต้องกินไหมนะฮะ ถ้าเลือกไปแล้วเลือกไม่ถูกใจนะฮะ กินไปแล้วก็เฉยๆนะฮะ แสดงว่า เชื้อเจ้าถิ่นนะฮะโปรไบโอติกประจำตัวคุณมันดีอยู่แล้วนะฮะคุณก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับ ก็แค่นี้เองง่ายๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ มีอะไรมาฝากอีกเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับ